สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก เมื่อเช้าดูข่าวนะครับ เมื่อคืนนี้ตอนประมาณตี 1 เศษๆเกิดเพลิงไหม้ที่ผับแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีสัตหีบ ผมนึกถึงคดีเมื่อปี 51 นะครับนะประมาณปี 51 นะครับซาติก้าผับเอกมัยจำได้ไหมคดีเสี่ยขาวฮะ นะครับนะอันนั้นคนตาย 67 คน นะครับประมาณ 67 คน อันนี้ก็เท่าไหร่13ศพแล้ว คือคดีประเภทนี้มีคนถามมาว่าใครต้องรับผิดชอบบ้างนะครับ คนที่ต้องรับผิดชอบเลยครับ เริ่มตั้งแต่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะคนที่ นะพวกโยธาพวก เขตพวกอะไรต่างๆ เทศบาลต่างๆนะที่มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง การก่อสร้างออกแบบว่า ผับนี้ออกแบบอะไรผิดหรือเปล่า ก่อสร้างผิดแบบหรือเปล่า อันนี้คนแรกเลย นะครับ ต่อมาก็เจ้าของผับ ทั้งตัวจริงตัวปลอมโดนหมดครับ ผู้จัดให้มีการเล่นการแสดง อะไรต่างๆ พวกนี้โดนหมดครับทุกคนนะ ไม่ว่าจะมีชื่อเป็นเจ้าของหรือไม่ หรืออยู่เบื้องหลังโดนหมดครับ แล้วก็ต้องตรวจสอบการเสียภาษีด้วยนะ เสียภาษีสรรพสามิตไหมที่ผ่านมาก็เสี่ยขาวโดนไปเท่าไหร่85 ล้านศาลจำคุก 7 เดือน คดีเพลิงไหม้เป็นเหตุให้คนตาย นะศาลฎีกาจำคุกไป 3 ปีจำได้ไหมครับ อันนั้นก็ ทั้งหมด 67 ศพ อันนี้ 13 ศพโดยประมาณนะ อาจจะมีคนตายเพิ่มขึ้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ดำเนินคดีนะ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเจ้าของผับ คนดูแลตัวจริงตัวปลอมโดนหมด นะ แล้วก็ การก่อสร้าง ผิดแบบผิดอะไรต่างๆ ไม่มีทางหนีไฟ ไม่มีป้ายบอกทาง รับแขกจำนวนมากโดนหมดครับผสมภาษีสรรพสามิต เช็คย้อนหลังให้หมดนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็แจ้งความตำรวจขึ้นศาลคดีอาญาไปศาลปกครองหลายอย่างครับ นะเห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ